สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดโพสต์สุดท้าย CEO เจ้าของแบรนด์สบู่สับปะรดมะนาว ก่อนจบชีวิต ยังไลฟ์ขายของ หก ชั่วโมงที่แล้วยังแชร์ทริปทำบุญ เรียกได้ว่าสร้างความตกใจให้กับ เอฟ ซี เป็นอย่างมากเมื่อ Facebook พิงแพรวอัครกิจโสพลได้ออกมาเผยข้อความระบุว่า ตกใจ น้ำตาไหลเลย ทำไมถึงทำแบบนี้นะอีทเอ๋ย คนเก่งของพี่ หลับให้สบายนะหนู ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ สิ้นปียังโทรมาคุยกับพี่อยู่เลย ทำไมไม่สู้ไปด้วยกัน ยังมีพี่อยู่ข้างๆเสมอ เสียใจ คุณจันทิมา หนูจะอยู่ในใจพี่ตลอดไป CEO คนเก่ง รักเหมือนน้องสาว คุณจันทิมา เจ้าของแบรนด์สบู่ สับปะรด มะนาว โดยรายงานว่า อย่างไรก็ตามรอความชัดเจนอีกครั้ง ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเพจต่างๆ ได้สันนิษฐานกันไปว่าเกิดจากโรคซึมเศร้า และเมื่อไปส่องที่ Facebook ก็พบว่า หก ชั่วโมง ที่แล้วเพิ่งมีการแชร์โพสต์ทริปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆ ในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ และ เอฟ ซี ยังบอกว่าเห็นเมื่อสายๆ ยังเห็นไลฟ์ขายของอยู่เลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ